สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวรายวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ หรือว่า EC210 ภาคการศึกษาที่ 1 2567 ของอาจารย์เกรียงไกรค่ะ ก่อนอื่นเราชื่อหญิงนะคะ จากคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์ชั้นปีที่ 4 ค่ะ ณ ตอนแรกที่เราเรียนวิชานี้นะคะ เรารู้สึกกลัวมากค่ะ กลัวกลัวที่สุด กลัวเศรษฐศาสตร์มาก ไม่มั่นใจในตัวเองเลยค่ะว่าเราจะเรียนวิชานี้ได้เนาะ เราคิดว่าเราคงทำคะแนนได้ไม่ดีเหมือนคนอื่น แล้วก็คงไม่พอใจ ในคะแนนที่ตัวเองทำได้เท่าไหร่นะคะ เพราะต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานน่ะเราไม่สันทัดเรื่องตัวเลขเลยนะคะ พวกคณิตศาสตร์เศรษฐศาสตร์เงี้ย เพราะเราคิดว่ามันมีแต่สิ่งที่เข้าใจยาก มีแต่กราฟ มีแต่สูตร มีแต่ตัวเลขให้จำให้ ทำวิเคราะห์อะไรต่างๆ รู้สึกยากมาก เราเลยแล้วเราเคยลงวิชานี้ตอนปี2เทอม2นะคะ แต่ก็ถอนรายวิชานี้ออกนะ เพราะว่า กลัวเรียนไม่ได้ค่ะ บวกกับตอนนั้นเทอมนั้นตารางเราแน่นเอียดเลยค่ะ ทำให้ตัดสินใจถอนวิชานี้ออกไปนะคะ ซึ่งเราก็มีเฟลนะคะ ว่าทำไมเราแบบไม่สู้เลย คนอื่นเขาก็เรียนเยอะเหมือนกัน ทำไมเรียนได้ แต่เราเรียนไม่ได้ เราก็บั่นทอนตัวเอง แล้วก็หนีหนีหนี แต่สุดท้ายมันหนีไม่พ้นค่ะ เราก็เลยต้องมาลงเรียนตอนปี4เทอม1เนี่ยค่ะ ล่าสุดนี้เลย ซึ่งมันก็เป็นปีสุดท้ายของเรานะคะ ทำให้เราแบบ ตั้งมั่นว่าแบบเราจะต้องพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ ระหว่างเรียนเราก็มีหวั่นๆบ้างว่าแบบจะสอบได้ไหม แต่พอมาเรียนด้วยความตั้งใจแบบจริงๆเราจนสอบ final เสร็จเนี่ยค่ะ เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะว่า เรามั่นใจในตัวเองมากขึ้น เรามั่นใจในศักยภาพของตัวเองมากขึ้น ในการทำสิ่งที่เราเคยกลัว เนาะ พอเรียนวิชานี้จบอะ มันก็มีความคิดหนึ่งเลยค่ะ เข้ามาในหัวว่าแบบเราก็ทำได้นี่ เก่งเหมือนกันที่ผ่านมาได้ เศรษฐศาสตร์ มันก็ไม่ได้ยากแล้วก็น่ากลัวแบบที่คิดไปเองก่อนหน้านั้น ขอแค่แบบเราลองมาเรียนดูก่อน มันไม่มีอะไรที่จะยากเกินความสามารถจริงๆค่ะ เรามุ่งมั่นตั้งใจ เราผ่านไปได้แน่ๆ เนื้อหาเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์มหภาคค่ะ คือมันเปลี่ยนมุมมองในการมองโลกให้กว้างขึ้นไปเลยนะคะ คือปกติเนี่ยในชีวิตประจำวันของเราก็คือมีซื้อมาขายไป เราเป็นผู้ซื้ออีกฝ่ายเป็นผู้ขาย ขายสินค้าให้เรา แล้วก็ใช้เงินแลกเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีแค่2ภาคที่มันเกี่ยวข้องกัน แต่พอมาเรียนเศรษฐศาสตร์มหภาคก็ทำให้เห็นความสัมพันธ์ แล้วก็บทบาทของภาคอื่นๆที่มีความสำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ เช่น ภาครัฐก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เช่นในบทที่ 9 ค่ะ ก็จะมีการอธิบายถึงบทบาทของภาครัฐ ในการออกแบบนโยบายส่งเสริมเศรษฐกิจนะคะ เช่นการส่งเสริมการออมและการลงทุน การส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศ การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ ที่เป็นนโยบายที่ภาครัฐมีบทบาท ในการส่งเสริมไม่ใช่แค่การแบบเพิ่มหรือลดภาษีที่เราคุ้นเคยอย่างเดียวเนาะมีอีกหลายอย่างจริงๆค่ะหรือจะเป็นพวกบทบาทของพวกธนาคารที่ใช้นโยบายการเงินค่ะเช่นการเพิ่มดอกเบี้ยเงินออมลดภาษีเงินออมเงี้ยค่ะแล้วก็มีอื่นๆอีกเช่นกันมันก็ทำให้เห็นถึงความเชื่อมโยงของภาคอื่นๆที่มีความสัมพันธ์แล้วก็ทำงานด้วยกันเพื่อให้เศรษฐกิจของประเทศเดินไปข้างหน้าค่ะ สี่ทริคที่เราใช้นะคะก็คือ 1 เราจะหมั่นเข้าเรียนทุกคาบพยายามอย่าขาดค่ะเพราะว่าการเข้าเรียนในคาบช่วยให้เราเข้าใจเนื้อหาได้ประมาณ 70% เลยค่ะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยจะพยายามอธิบายแต่ละหัวข้ออย่างช้าๆแล้วก็จะบอกทริคการจำเนื้อหาเน้นย้ำหัวข้อที่จะออกสอบค่ะแล้วก็มีการยกตัวอย่างสถานการณ์ที่หลากหลายทั้งในและนอกประเทศอะค่ะ พร้อมทั้งให้ทำแบบทดสอบเล็กๆน้อยๆภายในห้องซึ่งบางทีแบบทดสอบนั้นนะคะก็จะไม่มีในคลิปย้อนหลังใน YouTube ค่ะซึ่งมันก็ช่วยได้มาก ทริคที่2ก็คือเราจะดู YouTube ย้อนหลังเพื่ออุดรอยรั่ว บางเนื้อหาบางหัวข้อมันยากเกินไปแล้วมันก็เข้าใจยากอะค่ะดูเรียนในห้องมันอาจจะไม่ได้ประสิทธิภาพเพราะเราอาจจะหลุดโฟกัสไปบ้างเงี้ยค่ะเราก็จะมาตามเรียนในช่อง YouTube ของอาจารย์นะคะ ส่วนข้อที่3เราจะอ่านหนังสือแล้วก็ทำแบบทดสอบท้ายบทของอาจารย์ในหนังสือเศรษฐศาสตร์นะคะที่อาจารย์เป็นผู้เขียนเองเลยคือหนังสือเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะทุกบทก็จะมีแบบทดสอบ ความเข้าใจท้ายบททุกบทเลยนะคะซึ่งเราก็จะทำหลังจากทวนแต่ละบทเสร็จแล้วเพื่อทวนความเข้าใจว่าตัวเองเข้าใจได้ไหมเราพร้อมจะไปสอบหรือเปล่าค่ะส่วนทริคที่4ทริคสุดท้ายคือเราจะดูคลิปเทคนิคการตอบข้อสอบของอาจารย์ที่ท่านลงไว้ใน YouTube อะค่ะช่วยชีวิตได้มากเลยเพราะว่าเราจะได้เรียนรู้วิธีการเขียนข้อสอบข้อเขียนว่าขอบเขตข้อสอบกลางภาคปลายภาคเป็นยังไงวิเคราะห์ยังไงควรเขียนอย่างไรนะคะแล้วก็ จะช่วยในการทำข้อสอบข้อเขียนได้มากเลยค่ะ ก็ถ้าที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็คาดหวังตั้งแต่ A ไปจนถึง B ค่ะคือไม่อยากให้หลุดไปจากนี้เลยเพราะว่าเราก็ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเอาชนะตัวเองไอ้คนขี้กลัวคนนั้นน่ะเราจะเอาชนะได้ไหมในรายวิชาที่เรากลัวค่ะก็เลยตั้งเป้าหมายไว้ค่อนข้างสูงกับรายวิชานี้ค่ะ มีประโยชน์แน่นอนค่ะเราขอบคุณมากๆเลยที่รายวิชานี้มาเป็นรายวิชาบังคับของคณะค่ะมันทำให้เปิดมุมมองแล้วก็มีความรู้ติดตัวที่เป็นประโยชน์ค่ะ คือปกติเราเป็นคนชอบฟังพอดแคสต์แล้วก็ดู YouTube เกี่ยวกับข่าวการวิเคราะห์ด้านสังคมเศรษฐกิจอยู่แล้วอะค่ะแต่เมื่อก่อนเนี่ยในมุมมองด้านสังคมเราฟังแล้วเราก็เข้าใจเราก็เชื่อมโยงได้ค่ะแต่เมื่อมีการวิเคราะห์ด้านสังคมแน่นอนมันต้องมีการวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจควบคู่ไปด้วยค่ะนักเศรษฐศาสตร์ก็จะมาพูดข้อมูลนั่นข้อมูลนี่ใช้เครื่องมือ หรือกราฟทางเศรษฐศาสตร์มาเปรียบเทียบมีคำศัพท์อะไรต่างๆที่เราไม่เข้าใจเลยค่ะคือยอมรับว่ามันทำให้เราพลาดข้อมูลที่ผู้พูดต้องการสื่อสารมากๆเช่น ยกตัวอย่าง FDI GDP per capita เมื่อก่อนเราไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร มันสะท้อนอะไร ไม่เข้าใจเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเอง แต่หาไปแล้วก็ลืมเป็นประจำค่ะ เพราะว่า เราไม่ได้ใช้เลยค่ะ แต่พอมาเรียนในรายวิชาเนี้ยก็จะได้ยินบ่อยๆค่ะ เราสามารถเชื่อมโยงข้อมูลจากการใช้เครื่องมือทางเศรษฐศาสตร์เข้ามาช่วยคิดต่อยอดหาสาเหตุผลกระทบ หรือว่าวิธีการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสมกับปัญหาสังคมนั้นๆได้ง่ายแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นค่ะ ซึ่งมันก็มีประโยชน์กับสาขาวิชาของเราเช่นกันเนาะ เพราะเราก็เป็นนักสังคมสงเคราะห์ที่ต้องทำงานกับปัญหาสังคม เลยมองว่าปัญหาสังคมกับการใช้ศาสตร์ทางเศรษฐศาสตร์มาเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ปัญหาสังคมอ่ะมันไม่แยกขาดออกจากกันเลยค่ะ มันต้องใช้ควบคู่กัน มันจะทำให้เราเนี่ยเฉียบคมขึ้น แล้วก็รู้เท่าทันปัญหาสังคม แล้วก็สามารถตั้งรับกับปัญหาที่จะตามมาในอนาคตได้ง่ายขึ้นนะคะ สุดท้ายก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆเปิดใจกับวิชานี้เนาะ ไม่ต้องกลัวเศรษฐศาสตร์นะคะ เพราะว่ามันไม่ยากเกินความสามารถแน่นอนค่ะ ถ้าเราเรียนได้ทุกคนก็เรียนได้ คือหากเพื่อนๆตั้งใจจริงแล้ว อีกอย่างอาจารย์ก็น่ารักนะคะ แล้วก็สอนเข้าใจมากๆเลยค่ะ เราก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการเรียนแล้วก็การสอบในรายวิชานี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย